ท้าทายไปหน่อยมั้ง นะครับบ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะครับ รู้ตัวแล้วครับพรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะจับแล้วครับ ครับพรุ่งนี้จะจัดการแล้วครับเต็มที่ครับ
เอาละเริ่มต้นนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้เกิดความเชื่อมั่น ของลูกหนี้ ที่มาปรากฏตัวแล้วเขาจะไม่ถูก คุกคามไม่ถูกทำร้าย สวัสดีครับเอ่อ ผมเองนายมนตรีไพศาลเติมวัฒนพัฒน์ เอ่อผมก็เฝ้าติดตามนะครับ วาระแห่งชาติแห่งครั้งนี้ของท่าน นายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐา ครับทวีสินพร้อมทั้ง คณะ ในการที่จะดำเนินการในเรื่องของการ ดูแลเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ นะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ ดีมากครับ คือโครงการที่จะเป็นการปลดหนี้เลิกทาสเลยก็ว่าได้ จะเป็นประโยชน์ต่อคนไทยอย่างมหาศาลถ้าสามารถทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ ผมเนี่ยเฝ้าติดตามแล้วผมเองก็คลุกคลีเกี่ยวกับการดำเนินการในเรื่องของหนี้นอกระบบ มากว่าสิบปีตลอดระยะเวลาที่เป็นกำนันเป็นนักปกครอง ในพื้นที่ หรือพื้นที่ข้างเคียงที่มาให้ผมเนี่ยได้ดำเนินการ มากว่าสิบปี ครั้งนี้ครับตรงใจ นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า แนวทางนี้จะเป็นแนวทางที่แก้ปัญหา นะครับให้กับราษฎรได้ ดีกว่าการแจกเงินด้วยซ้ำไป แต่ผมเฝ้าดูมาตลอดระยะเวลา สี่ห้า วันนี้ตั้งแต่เริ่มโครงการ ผมยัง มองไม่ออกว่า คณะทำงาน นะครับของ รัฐบาลที่รัฐบาลบอกว่าเป็นการบูรณาการ โดยมีกระทรวงมหาดไทย นะครับมา มาเป็นแม่งานด้วย มีกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ อันนี้ผมอยากจะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆเพราะว่าการเข้าไปดำเนินการ กับหนี้นอกระบบนี่ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเรากำลังเข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลตัวจริง เพราะว่าการทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ใช้คำว่า ทำขึ้นมาเอง แต่ผมถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งจะต้อง มีประโยชน์มากมายกับกลุ่มบุคคลหรือคนหรือครอบครัวใครครอบครัวหนึ่งเพราะเป็นอาชีพ ให้ลูกหนี้เนี่ยมาปรากฏตัวแล้ว อธิบายก็ฟังเลยว่าเขาจะได้รับ การคุ้มครองทางกฎหมาย นะครับให้ได้รับความปลอดภัย นะไม่ถูกใครคุกคาม เจ้าหนี้ต้องรู้เลยว่าคุณทำผิดกฎหมายตอนนี้คุณมาแสดงตนเนี่ย เราพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมและ จะจัดการจะจับคุณก็ได้ถ้าคุณไม่เข้าร่วมมือกับทางภาครัฐ เพราะอะไรครับเพราะว่าการปล่อยหนี้นอกระบบเนี่ยมันเป็นการ สร้างรายได้มหาศาล จะบอกว่า จะเป็นดอกลอยสองบาทจะเป็นร้อยละยี่สิบนะครับแต่คูณไปให้ดีนะครับ มันเกินกว่านี้เยอะมาก ซึ่งนับเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางรายเนี่ย ที่เจ้ามือหรือโต๊ะที่ปล่อยเนี่ย จะบอกว่าปล่อยแค่นี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครับไม่ใช่ร้อยยี่สิบถึงร้อยละสี่สิบร้อยละหกสิบมันเป็นทวีคูณ เงินหนึ่งล้านบาทภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เขาสามารถหมุนได้ถึง ห้าล้านบาท ถ้าในหนึ่งปีเขาสามารถหมุนได้ถึงสามสิบล้านบาท แล้วเขามีเงินสร้างเงินได้จากเงินหนึ่งล้านบาทให้มีสิบล้านบาทได้ภายในหนึ่งปี นักเศรษฐศาสตร์หรือว่านักการเงินลองเอาจำนวนเนี่ยฮะดอกเบี้ยเนี่ยลองไปคูณดูผมให้การบ้านว่าลองคูณดูแล้วเอามาเผยแผ่ นะครับทางสังคมดูว่า ไอ้เงินหนี้นอกระบบเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยอย่างนี้เนี่ย มันเป็นหนี้หรือมันเป็นดอกเบี้ยที่ไปขูดเนื้อเถือหนังคนไทยด้วยกัน นะครับ ที่สุดเลยที่เรียกว่าเขาไม่มีวันได้เกิดละต่อจากนี้ถ้าเกิดเข้าไปในวงจรนี้ไม่สามารถหาเงินต้นไปปุ๊บถูกหวยรวยเบอร์หรือขายที่ขายทางได้ไม่มีวันที่จะปลดหนี้อันนี้ได้ เป็นหนี้ยันลูกบวชนะครับ จริงๆจังๆเป็นเรื่องเป็นราวหน้าที่ใครที่จะไปจัดการกับเงินนอกระบบแล้วเยียวยาเขาให้อาชีพเขาหรือสนับสนุนเรื่องทุนของเขา เสริมสร้างให้ความรู้กับเขา นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราทำ ตามนี้นะครับตามสรรพกำลังนี้ภายในไม่เกินสามเดือน เรื่องหนี้นอกระบบหมดแน่นอนแล้วคนไทยเนี่ยจะมีอาชีพแล้วกลับไปทำมาหากินได้อย่างปกติสุข แต่นั่นน่ะสำคัญที่สุด ที่ผมเฝ้ามองมาสี่วันห้าวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอที่เข้าไปแจ้งหรือขึ้นทะเบียน ทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่รัฐทำให้ ยังไม่ได้มีการยุติในการจ่ายเงินเลย การยุติการจ่ายเงินหรือจะทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ต้องเอาเจ้าหนี้กับลูกหนี้รีบมาเจอกันแล้วคุยกันในวันนั้นเลยต้องทำให้ได้ one stop service ไม่ใช่เรียกเขามาแล้วให้เขากลับ แล้วไปรออาจจะเจ็ดวันสิบวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนแล้วค่อยติดต่อเจ้าหนี้ได้แล้วมานั่งคุยกันในระหว่างนี้เจ้าหนี้ก็ยังให้จ่ายเงิน รายวันจะเป็นเฉพาะดอกลอยหรือจะเป็นดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นก็ยังต้องจ่าย จนกว่าจะมีการเจรจาแต่ทำไมรัฐไม่เอาอย่างนี้ล่ะครับ เอานะแต่วันที่มาลงทะเบียนเลย มาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเรียบร้อยในวันนั้นให้ยุติการจ่ายเงินไว้ก่อน จนกว่าผลการเจรจาจะเรียบร้อยแล้วตกลงกันได้ เขาจะได้รู้ว่าเขาจ่ายเงินนั่นน่ะเขาจ่ายดอกเบี้ยหรือจ่ายเงินต้น หรือจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยใน ราคาที่เป็นธรรมตามกฎหมาย เจ้าหนี้ไม่ได้เสียประโยชน์ด้วยนะครับเจ้าหนี้ก็จะได้ เงินต้นคืนกลับไป หรือถ้าเงินต้นมันเกินมันกินเข้ามาเยอะแล้วดอกเบี้ยมันกินเงินต้นมาเยอะแล้ว ท่านใจดีท่านอาจจะยกให้บ้างก็ได้ นะครับประเทศไทยเนี่ยมันประกอบด้วยคนเยอะแยะ มันต้องช่วยกัน ถึงคราวหนึ่งเนี่ย ก็ต้องเสียสละบ้างนะครับเพราะว่าผมดูว่าส่วนใหญ่เจ้าหนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการไปกู้มาปล่อยเงินต่อหรือคนที่ถือเงินจริงๆแล้วเนี่ย ได้ประโยชน์ทั้งนั้น